ฟัง
อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
ร้องหน่อย มออานอมานไม้เอก
ม่านฟ้าม่านฟ้าคืออะไร
เออ ค่ะ ก็ชื่อห้องเขาไง นี่กระโดดไม่ได้นะคะรอชูชีพ ดูดหยุดหยุดเดี๋ยวแม่วัดก่อน
ไม่
นี่มาวางตรงนี้มาวางตรงนี้ มาวางตรงนี้
ไม่ดูนั่นดิ อยากจะ
<laughs> อ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแม่เช็คก่อนไปถอดรองเท้าก่อนค่ะ
ขอดูหน่อย
บอกป๊าป๊าที่มีจากุชี่อ่ะ ปะอานมีอ่างน้ำร้อน อย่าเพิ่งลงนลิน ให้พี่นลินวัดความสูงก่อน
ร้อนมากเลยหนู
อ๋อหยุดให้พี่นลินวัดความสูงก่อน
น่าจะได้นะ แต่มันร้อนมากเลยอ่ะแม่
อิงเออมันจะร้อน อิงให้พี่นลินวัดความสูงก่อน
ร้อนมากเลย
ฮะ
ร้อนมากเลยไหมบอกแล้ว
วอนวอน ไม่กระโดดค่ะ
น้ำเย็นมากเลย
อุ๊ย ไม่ตะโกน
ความ
อุ้ยลื่นนะเนี่ยอิงใช่ไหมเมื่อกี้ลื่นใช่ไหม
ใช่ลื่นแล้วตกนะความดิ ตกแบบเนี้ย
<laughs> นี่ระวังกระแทกเหล็กนลินนลินว่ายเป็นแล้วนลินไปรอบนึงไปเร็ว
จ่อตายัง
ฟ้าครึ้มมาก
ยาวประมาณกัน
ดีนะฝนหยุดอ่ะมาเร็วว่ายมา ถ้าไม่ว่ายก็จบกันเดี๋ยวฉันขึ้นห้อง นี่ เหล็กอย่าโดนสีดำๆนะลื่นนะคะ อิงลงมาไม่ได้แมงไม่มีชูชีพรอชูชีพก่อน
พี่นารินดูนี่นะ
นลินเขาว่ายเป็นอ่ะตู้มา